สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปหา หาทองคำเลยจ้ะ พากันไปหาคำนะพี่น้องวันนี้ ได้ยินเสียงปะจ๊ะ เสียง detective เนาะ คือเครื่องจักร เครื่องจักรกวด ว่ามี มีเหล็ก มีทองคำบ่ ต้องเข้ามาในป่าเลยเนาะพี่น้อง จ้ะ ไปก่อนแล้วทางนั้นไปก่อนแล้ว พากันย่างไปหาทองคำพี่น้อง แม่งกระเบื้องหลายๆในป่านี่
ป่านี่แม่นป่าเฮือนของหมู่สามีเนาะจ้ะ บ่แม่นสวนสาธารณะนะจ๊ะ อยากจะบอกว่าเป็นสวนเป็นบ้านเนาะค่ะ บ้านของเพื่อนของคุณสามี บางทีทองคำเนาะพี่น้องมันอาจจะอยู่ในหินแบบนี้นะ เขาเจ้าเอิ้นว่าโคดเนาะ ตอนนี้โคด โคดก็เป็นแบบหินอ่อนที่มีเส้นสายอยู่ในก้อนหินเนาะ และส่วนหลายทองคำจะมักติดอยู่ในนั้นพี่น้อง มันจะเป็นเส้นเป็นสายของมันเนาะ เขาก็เอาหินตัวนี้ไปทุบนะพี่น้อง ทุบจนมุ่น แล้วก็เอาไปห่อนไปล้าง ใส่น้ำเนาะพี่น้อง นี่คือวิธีการที่เขาเจ้า หาทองคำเนาะ ส่วนหลายจะ มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในหินตัวนี้เนาะ ตามที่อ่า เพิ่นเรียนมาเพิ่นบอกเนาะพี่น้องเห็นบ่มันเป็นเส้นหลายๆแบบนี้นะ แล้วมันก็จะมีเม็ดคำ เม็ดคำก็คือเม็ดดินทรายนี่แหละพี่น้อง จะเกาะติดอยู่ในนั้นเนาะ แต่ก็ต้องได้แบบว่า ทำการแบบ ทุบให้มันมุ่นๆก่อนเนาะพี่น้อง แล้วจึงค่อยไปล้าง แล้วจึงค่อยไปห่อนเอาเนาะพี่น้อง ห่อนล้าง ใส่น้ำคักแน่ เพื่อสิเห็นเม็ดคำน้อยๆก็บ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง คือตามที่หวึ่งเคยไป ห่อนมาเนาะพี่น้อง เพราะว่า สามีเพิ่นเคยเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับพวกนี้ แล้วก็เรียนจบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะเนาะ เพิ่นก็เลยเป็นวิชาอาชีพที่มักเนาะพี่น้อง ก็เลยพาลูกพาเมีย ออกมา หลิ้นแถวป่าแถวนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของ บ่อทองคำเนาะ ก็เลยได้พากันออกมาหลิ้นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้ะ
อยู่ประเทศออสเตรเลียจะมีนักธรณีศาสตร์หลายเด้อพี่น้อง นักธรณีศาสตร์หลายเพราะว่า สาเหตุที่มีก็ย้อน ย้อนทองคำเนี่ยพี่น้อง ย้อนทองคำ ย้อนบ่อเหล็ก ย้อนเพชร ย้อนพลอยไปสิแหละ เขาก็เลย มีโรงเรียน สอนกันขึ้นมา มันจึงมีหลายนะพี่น้อง เอาก็ไปหาคำกันต่อเนาะ สิได้บ่ละมื้อนี้คำ ยันได้แต่เล็กอันเขาสนิมเลยแหละเนาะ
And this probably learns after a while what is background, so what's normal, yeah, to have. And it's
None.
All right, just check. Move around.
Dude, there's a rock that looks like a froggy.
มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็หาทองคำเหมือนกันค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงนั้นไหมคะ คือเสียง detect ว่ามีโลหะหรือว่าสารอะไร
Go on, Lyle. All right, so what you do is keep it there.
Seem like we found something. Oh, what that?
Can I hold it?
Oh, what is that?
I think it's the end.
Oh.
Of.
<laughs>
Yeah. I think it's the end of a cartridge. Yeah, it is. Long, long end like this, it's full of pellets.
Mm.
Let's go. Can I jump on it? I need it.
Okay, that one. Go side to side, yeah? That's it, perfect. Side to side, yeah? That's it. Right, now so keep moving around till you think you found the, the highest reading. And there. Right, back, back. There, you reckon?
I think I found.
Mm-hmm.
Go over that. Go over that. Do you think? Go over that.
Do you have any metal on you, Mum?
<laughs> Oh, done, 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 done.
Would your earring be metal?
And
Your earring.
silver.
It's like this, yeah. Can I do it? There go that one.
I think it's too close to your...
Now I
Hit something.
Oh, you can hear it. Oh.
Just go over there. Now go here.
It's still there.
I think it must be the extension of this.
Mm.
Let's go side to side. On. It's probably here, I think. That's it. Never mind. Hang on a bit. Otherwise you can walk past that. That's it. That's beautiful.
เดินกันต่อไปนะคะทุกคน <laughs> เดินกันต่อไปค่ะ กว่าจะได้นะคะ ทองคำมันไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> มันไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กว่าจะได้ทองคำ ทั้งวันก็คงจะ
Did you hear something howling last night?
ไม่ได้ ต้องเดินนำเสียงไปนะคะทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงไหมนะคะ เสียงดังๆนะคะ เราก็นำเสียงไป แล้ว แล้ว แล้วเราก็ไปขุดมันนะคะ ขุด ขุดดินขึ้นมาเนาะ ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปเนี่ย เนี่ย ไม่มีอ่ะ มันก็ถ้าโชคดีก็จะได้คำนะคะ ถ้าโชคไม่ดีเราก็ได้โกยคำนะคะ <laughs> แต่อย่าพูดกลับนะคะทุกคน อย่าพูดกลับนะจ๊ะ
Look at the moving away.
Go, go, go.
Now there you go.
ป้าให้ผู้ชายเขาไปหาเนาะพี่น้อง หาคำผู้หญิงบ่ไหวแล้ว <laughs> ผู้หญิงผู้หญิงหมดความหวังแล้วพี่น้องให้แต่ผู้ชายไป ผู้หญิงพากันกลับคืนสู่ สู่วังเนาะพี่น้อง เขามาเห็นอันนี้เนาะพี่น้องนี่ ก็จะเอิ้นมอสเนาะ มอสที่ว่าเขาจะเอาไปใส่กับกกไม้กกหยังนะพี่น้อง เห็นมันงามข่อยก็เลยสิเอาไปใส่กกดอกไม้อยู่เฮือนเนาะอยู่ฟาร์ม ดึงเอามันก็ง่ายๆเลยพี่น้องนะ ดึงเอาเห็นปะ นี่ฮะ ส่วนร้ายมันจะเกิดเกิดในป่าแบบชุ่มๆนะพี่น้องเพราะว่าเขตนี่มันถ้ายามหนาวก็หนาวหนาวเลยพี่น้องเขตนี่นะ หนาวจนแบบ หิมะตกนะพี่น้องอยู่เมืองบาลารัตนี่นะ สวยๆงามๆนะจ๊ะได้หลายแล้ว มันมันเขียวงามดีนะพี่น้องคือ นุ่มก็นุ่ม มันสิดึงมาตอนนี้ เอาสบายดึงกับพวยพวยพวย เขียวงามจ้ะ มาหาคำแต่บ่ได้คำเนาะพี่น้อง แต่ได้คำอย่างอื่นแทนมาคำเอาหมอตัวนี้เนาะ มาคำเอาตัวนี้แทน กลับเมื่อบ้านนะจ๊ะ ตะปล่อยให้ผู้ชายก็จะไปหาพี่น้องคำ โอ้แมงวันก็มาตด
ของที่ได้มาวันนี้นะคะทุกคนจากการไปหาทองคำเนาะ <laughs> ได้แต่เหล็กนะจ๊ะ โลหะ เยอะแยะเลยนะจ๊ะ บ่มีทองคำ
Get your shoes ready, huh?